บ้านซอกครับบ้านซอก บ้านซอกอยู่ นครไกรสอนพรหมวิหารนะฮะ สบายดีสวัสดีอีกมื้อหนึ่งนะครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารกะ พักอยู่แถวบ้านซอกฮะออกจากนครมา10 กิโลเนาะประมาณ10 กิโลนะฮะมื้อนี้เราจะไปไส
ไปนั่งคาเฟ่
โอ้ย ไปหากินข้าว
นั่งคาเฟ่กันจังหน่อย
วันนี้ป้าสาวขโมยเมืองลาวนะครับกับเอยเพิ่นอยู่ข้างหลังเอยอยู่ข้างหลังสิพาไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศเมืองวินเทจกันนะฮะโอ้โหรอบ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  ไปเบิ่งเมืองวินเทจนะครับ กจากนี้ไปกับประมาณ9 กิโลเลยนะครับอันนี้คือบ้านซอกบ้านซอกบ้านซอก เป็นเส้นทางที่จะไป จำปาสักฮะเส้นนี้แหละ พระเยซูนะฮะพระเยซูตึงไม้กางเขนตอนนี้เฮาอยู่ที่โบสถ์คริสต์คาทอลิกนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศเข้ามาเบิ่งได้ครับโบสถ์นี้ตั้งอยู่ใจกลางนครไกรสอนพรหมวิหารซึ่งเป็นโบสถ์ที่ถือได้ว่า ตั้งแต่สมัยอาณาจักรฝรั่งเศสนะฮะเข้ามาอยู่นี้แล้วก็มา สร้างโบสถ์แห่งนี้เอาไว้ปัจจุบันโบสถ์อันนี้ก็ยังอยู่อาณาจักรฝรั่งเศสก็ถอยล้าออกไปนะครับ ก็เลยไว้ให้คนที่ประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิกนะฮะเขาจะมานั่งอยู่นี้แล้วก็มาสารภาพบาปแล้วก็มีกิจกรรมอยู่นี่เขามีกิจกรรมเขาร้องเพลง มนต์ขนาดเลยสวดมนต์บทสวดมนต์อยู่นี่เขาคล้ายๆกับเพลงเลย อยากรู้จักต้องมาเบิ่งช่วงเช้ากับช่วงแลงเขาจะมาสวด เขาเอิ้นว่าหยังก็มาร้องเพลงอ่ะมาร้องเพลงสวดมนต์ประมาณนี้แหละนะฮะเฮากับบ่ฮู้กันเฮาได้ยินแต่สปีกิโยของเฮาเนาะ <laughs> ศาสนาพุทธนะฮะอันนี้เฮาเข้ามาด้านในนะฮะ
รู้สึกแปลกใหม่ดี
มองได้เนาะที่เขาสารภาพบาปมองได้เนาะ มันเขาจะมีห้องสารภาพบาปเด้ แม่นบ่ คือเบิ่งในหนังอะนะคือในหนังหลวงพ่อ มื้อนี้นะ ไปตบยุงมา <laughs> ย่านบาปก็เลยมาขอสารภาพบาป เอานี่แหละพาสาขมลเมืองลาวนะฮะกับเอยเพิ่นออกไปละมาที่โบสถ์คริสต์เฮาก็บ่ได้นับถือคริสต์คาทอลิกหรอกนะฮะแต่เฮาก็นับถือศาสนาพุทธแต่เฮาก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้เฮาเข้ามาสัมผัสได้นะฮะศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เปิดให้สัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยกับศาสนาทุกศาสนาสอนเป็นคนดีทั้งหมดเลยนะปะเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ โบสถ์คริสต์คาทอลิกนะฮะ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิกนะครับจะทุกเสาร์ทุกแลงจะพากันมาสวดมนต์อยู่นี่แหละนะฮะ โบสถ์คริสต์คาทอลิก หันหน้ามานี่อยากเปลี่ยนอยู่บ่
อืม
เป็นหยัง
เป็นพูดก็ได้
เป็นพุทธบ่อ๋อไปซะเป็นพุทธละซะ มีซองผ้าป่ามีซองกฐิน สถานที่ต่อไปนะเฮามาอยู่ที่ลาวเจริญนะครับซึ่งเป็นโรงหนังนะฮะเดี๋ยวจะถามลุงมาก่อนว่ามื้อนี้มีตารางหนังอย่างสายสบายดีมื้อนี้มีตารางหนังอย่างสายแน่
บ่ได้
พออยากเบิ่งอันสตาร์วอร์นะเดี๋ยวติดป้ายอยู่ฮะเบิ่งอยู่บ่
ยัง เพิ่นแต่เก่า
น้องค่อยเคยอยากเบิ่งสตาร์วอร์เอาสตาร์วอร์เห็นบ่ สตาร์วอร์หรือบรูซลีบรูซลีก็มี ฮะ ภาษาวอร์เนาะไป เอาโอ้แต่ดับแรกเข้ามาเล่นอันนี้ก็นี่อันนี้คืออย่างว่านี่โอ้
มีไฟฟ้า
คืออย่างว่าบิงโกบิงโก บิงโก
กินจังได้นี่เนาะ
แฟชั่นโชว์บิงโกมันคือมันดีดมันจะมีลูกดีดแล้วก็ตัวนี้ก็กดต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งเป็นสมัยตะกี้นะ อันนี้ของต่างประเทศอันนี้นะ มาจากต่างประเทศล้วนๆเลย นะ โอ้ มีเพิ่นใดอยู่เนี่ยบ่ลุงเพิ่นว่าปิดละ โอ้ยปิดอีหลี เห็นไผ เขาจะเปิดในช่วงของมีเทศกาล สวรรค์ฟันแฟร์
อ๋อ
สวรรค์ฟันแฟร์กะสิมาอยู่นี้ กะงานกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับวินเทจกะสิมาอยู่นี่แหละ
มาเบิ่งแต่บรรยากาศทางนอกเอา
แล้วก็มีเข้าของขายเคยมาบ่มองนี่
บ่เคย
บ่เคยมาเลย
แม่น
ไปไสล่ะบ่เคยมา
ไปตลาด
ไปแต่ตลาดเอ้ยเพิ่นพาไปแต่ตลาด <laughs> เอาโอเควันนี้เราก็มีโอกาสพาน้องมาเปิดหูเปิดตาเบิ่งเนี่ยเห็นบ่นี่ซ้ายมือนี่คือร้านขายเบิดเลยนะฮะ เอาโอเคขอบใจเด้อลูกเด้อนึกว่านางเปิดโอ้ยมีเปิดซ้ำว่าสิเบิ่งสตาร์วอร์ <laughs> โอเค
เงี้ยไว้มันออกอีกเลย
ตาสว่างขึ้นมาจังหน่อยเนาะอันนี้ของสาวขมวนเมืองลาวนะฮะบ่แม่นบ่บ่กินบ่เอาของสาวไข่สาวไข่ไอ้ก็บ่กินอ้าวเป็นหยังบ่พากันกินกาแฟนี่โอ้เอานี่ก็เป็นกาแฟดริปนะฮะเป็นร้านกาแฟดริปนะฮะอยู่ที่ ลาวเจริญท่านใดที่เดินทางมาที่ลาวเจริญนะครับก็จะมีนะฮะร้านกาแฟดริปนะฮะดริปกาแฟเลยนะฮะ20,000 20,000นะฮะโรงหนังลาวเจริญเดี๋ยวเราต้องออกจากโรงหนังลาวเจริญก็เป็นเที่ยวแรกของสังคมเมืองลาวนะครับที่เคยมาเนาะเกิดมาเคยมาส่วนมากเอ่ยพาไปแต่ตลาดเนาะ <laughs> ซื้อตลาดซื้อกบซื้อเขียดโอ้ยเอากะบ่เคยผ่านมาเอ็ดปนกบปนเขียดอยู่นี่ก็มีปนกบปนเขียดในนี่ร้านขายปนกบนี่
ตลาดคือคืน เฮ็ดป่นกบป่นเขียดกิน
ปนกบขนมปังย่างเขาไปสั่งเขาโลดเนี่ยเบอร์เกอร์ปนกบ <laughs> โอเคครับเอ้ยมีเบอร์เกอร์ปนกบอยู่บ่ พอแล้วเดี๋ยวพ่อจะศูนย์ให้กำลังคุยผู้บ่าวอยู่อ้าวตัวเองอยู่ใส่ <laughs> ไปออกจากบองนี้เฮา อันนี้เป็นถนนริมแม่น้ำโขงนะครับ เห็นบ่พญานาคซ้ายมือ องค์สีขาวอ่ะเคยเห็นบ่
พญานาคโคน
งามบ่
แล้ว
งามบ่เข้าไปเบิ่งวะ เข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งปะ ว้าวว้าวว้าว ยืนเบิ่งแถวๆนี้แหละ ว้าวจอดอย่างนี้แหละเฮา ไปลงไปเบิ่งพุ่นน่ะ
ไปไปลงก่อน
งามแท้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะ ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของทางนครไกรสอนพรหมวิหาร นั่นก็คือฮะ อะไรก็ แล้วจึงไหว้ก็ได้ นั่นก็คือนี่ฮะจุดนี่แหละคือจุดพญานาคนะฮะบ่เคยมาอันบ่ เคยมาบ่บ่เค
ไม่เคย
ยมา อันนี้เขาเคยมาอยู่ดอกมาไหว้มาอย่าง
เคยมาบ่ค่ะ เคยมาบ่
องค์พญานาค
อ๋อมา
เฮาไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยแวะมาเบิ่งอีกเทื่อนึง ไป ไปหิวบ่
ป้า
หิวเนาะหิวเนาะ ท้องฮ้องเพลงเบิร์ดธงไส้เลยตอนนี้น่ะ
ท้องเพลงบ่ต้องใส่ละท้องอ่ะ
อย่าให้มันร้องเพลงติ๊กซีโร่ได้ เอาปะอันนี้คือเอิ้นว่าหยังก็ ฮะ
เปียกหมูกรอบ
ข้าวเปียกข้าวเปียกไงนะ กินแต่ข้าวเปียกนะเจ้าเนาะ แซ่บมันวะมากกันวะ
แซ่บ
เออเอามากะลุยเอากินข้าวเปียกนี้คือการเติมพลังเฮาก่อนที่จะออกเดินทางนะฮะเฮายังเดินทางไปอีก ไกลเลยนะฮะต้องออกจากนอกเมืองอีกเนาะ เดี๋ยวถ้าจักหน่อยก่อนนะฮะให้ อย่างก็คือให้มืดๆนะจักหน่อย
อ๋อ
หรือว่าบ่มืดหรือว่าไปเลย
บ่มืดปานใด
เดี๋ยวถ้าจักหน่อยก่อนถ้าจักหน่อยก่อน ลบแดดลบอย่างก่อน เติมพลัง โอ้
สั่งอีบอกคนที่สอง
เอาแม่เปิ้นเลยเปิ้นเลย แซ่บ
คนนั้นเพิ่นบ่อิ่ม
ว้ายใส่ไป ด้านหน้าผมนี้คือพระธาตุอิงหังนะฮะ เส้นทางการเดินทางเฮ้ามื้อนี้ออกจากนครไกรสอนพรหมวิหารมากับทีมงานนะครับน้องๆนะฮะมื้อนี้ มานมัสการองค์พระธาตุเป็นอันดับแรกเลยนะครับท่านไหนที่เดินทางมาที่ สวรรณเขตนะครับนครไกรสอนพรหมวิหารอันนี้คือประตูด้านหน้านะฮะ กะ นี่แหละครับ สามารถที่จะเข้าไปนะครับ นมัสการองค์พระธาตุได้นะครับกับเปิดตั้งแต่น่าจะเปิดคุกมือเลยนะครับเปิดทุกวันเลยนะฮะโดยซื้อขันมะเบงอยู่ทางพุ้นครับเป็น ชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนกับอุดหนุนชาวบ้านไปขันมักเบงหนึ่งกับประมาณ40 บาท ประมาณ20,000นะฮะ พระธาตุอิงหังโอลิง เข้าบ้างในแล้วครับพระธาตุอิงหังนะฮะ เดี๋ยวน้องๆ เขา ทำการ นมัสการองค์พระธาตุนะครับไหว้องค์พระธาตุ กะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับพระธาตุอิงหังนี้กะ ถือได้ว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของแขวง สวรรณเขตนี้นะฮะ พระธาตุอิงหัง กะน้องๆเขากะทำการนมัสการองค์พระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเที่ยวนี้น่าจะเป็นเที่ยวที่3แล้วนะ2 3นี่แหละพระธาตุอิงหัง กะสถาปัตยกรรมกะ เป็นปูนนะครับเป็นปูน แล้วก็มีลวดลายนะครับ ลวดลายแบบ สมัยอาณาจักรขอมเลยฮะ มี ผู้เฝ้าประตูมีประตูสี่ด้านนะครับมีประตูจังสีสี่ด้าน งดงามมากเลยนะฮะ มีอีกจุดหนึ่งครับ นี่ฮะตรงนี้คือคล้ายๆกับ เขาเอิ้นว่าอย่างนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่า โอ้โบเมนติดป้ายว่าห้ามจับบ่ายคล้ายๆกับสิงโตนะฮะ คล้ายๆกับสิงโตเลยครับสิงคล้ายๆกับสิง ในสมัยปูนเหรอครับ สมัยอาณาจักรขอมเรื่องอำนาจนะฮะ เอาละครับหลังจากที่ให้น้องๆเข้าไปนะครับนมัสการองค์พระธาตุแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซี เป็นจังไดได้เบอร์อย่างมา
อันที่สอง
อันที่สองกันบ่
แม่น
ดีบ่ดี
แต่ว่าเราได้อ่านมาเบิ่งแล้วก็คือตอนทับอิฐกับตอนกลางก็คือแบบจะมีความสับสนวุ่นวายแม่น
ตอนแรก ตอนกลาง
และตอนสุดท้ายก็ถือว่าจะเริ่มดีขึ้น
สุดท้ายก็ โอ้สุดท้ายก็
แต่ ก็ยัง
60ปุ่นแล้วเนาะ
แต่ก็ยังดีอยู่
<laughs> บอกยอกนะฮะอันนี้เป็นการเดินทางมาเทือที่เท่าไหร่ของเจ้าเทือที่สอง
แม่อันที่สอง
เทือที่สองของเจ้าแล้วเป็นจังไดเทือแรกนี้ห่างกันจากปีตั้งแต่ทางยังเป็นขี้ดินแดงแม่นบ่
แม่น 5 ปี
ป๋าตั้งแต่ทางยังเป็นขี้ดินแดงเลยนะฮะ
ตั้งแต่สมัยเรียนตอนม.3ทุกคน
ฮูบ่ว่าพระธาตุอิงห้างนี้สร้างมาดลปานใด
ยังบ่ฮู้
แต่ก่อนเจ้าเกิดบ่ ฮะ
มันต้องก่อนมาแล้วนะทุกคน
ก่อนนะ
<laughs> มันก็ต้องก่อนมาแล้ว
เออสิเกิดพร้อมกันกับบ่ได้ล่ะนะฮะกับพระธาตุอิงห้างนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนะครับของทาง แขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้นะครับก็ทางสปป.ลาวนะฮะก็มีกิจกรรมงานต่างๆนะฮะนิทรรศ ประเพณีสืบสานประเพณีทุกอย่างเลยก็ต้องมาจัดอยู่ที่พระธาตุอิงห้างนี่แหละนะครับซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนะฮะมีศิลปะของอาณาจักรของโบราณนำนะครับก็จะเห็นรูป เทวดานะครับรูปหนุมานรูป สิงโตรูป ลิงตามประตูนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ข้างเทิงนะฮะผมกับบอแน่ใจว่าเป็นรูปหนุมานบอนะครับเป็นรูปยักษ์นะฮะซึ่งจะ
แต่ว่าทางในก็จะน่าจะมี
ข้างในเข้าใดมันบ่เคยเห็นเขาเข้าบ่
บ่
บ่เนาะ
เขาจะบ่ให้เข้าเนาะ แต่ทางในน่าจะมีแบบมือเขาจัดไว้
ก็เป็น พูดแล้วครับกะ หลายร้อยปีฮะหลายร้อยปีเลยนะครับ ขึ้นเกือบพันบุละนะฮะ เอาเดินทางมาได้เอาบอกเพื่อนๆเดินทางมาผู้ใดอยากเข้ามาท่องเที่ยว
แม่นทุกคนเป็นไผที่
หันหน้ามานี่
เป็นไผที่อยากมา กราบไหว้เนาะพระธาตุอีหังก็สามารถเข้ามา กราบมาไหว้เนาะทุกคนนี่ก็คือ
อยู่ ตั้งอยู่บ้านหยัง
บ้านหยังล่ะ
บ้านอิงห้างบ้านวัดพระธาตุอิงห้างบ้านอิงหัง
<laughs> ฮู้ ฮู้แต่พระธาตุอีหังนะก็คือบ่ได้ฮู้
โอ้โหแต่ยมราชแต่ละเพิ่นน่ะ <laughs> พระธาตุอิงหังนะฮะตั้งอยู่บ้านธาตุอิงหัง
อ๋อพระธาตุอีหัง
บ้านธาตุอิงหังนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองกับประมาณ10 กว่าโลนี่แหละอยู่ห่างตัวนครไกรสอนพรหมวิหารกับประมาณ10 กว่าโลส่วนประวัตินี้ความเป็นมานี้ยาวนานมากเลยนะครับผมเคยเล่ามาแล้วในคลิปก่อนนะฮะเล่าประวัติมา ก็อยากเล่าอยู่นะครับแต่ว่าลืมก่อน <laughs> เอาไว้ต้องกลับไปทบทวนใหม่นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองพระธาตุเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับกะคู่กันตั้งแต่นู้นเลยครับไหลตั้งแต่พระธาตุเชิงชุมพระธาตุพนมนะฮะกับพระธาตุองค์นี้ก็คู่กันเลยนะครับเป็นคู่กันเลยนะฮะตั้งมาในยุคเดียวกันนะฮะ เอาละครับมาท่องเที่ยวได้ครับมานมัสการองค์พระธาตุได้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเดินทางเข้ามานี้รู้สึกถึงความขลังนะครับมีมนต์ขลังของ
รู้สึก
รู้สึกขนลุกนะ
ลมลื่น
ลมลื่น
พร้อม
รู้สึกว่า ได้กลับสู่
อิ่มบุญประมาณ
ความดี กลับสู่อดีตศาสตร์
เฮา ปะ
ป่านนั้นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
นี่บ่ <laughs> ก็เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดดีมาตลอดเนาะ
<laughs> เอากะ เฮ็ดดีเฮ็ดดีสิ่งที่เฮ็ดดีก็จะได้ตอบแทนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เด้อเอา
สาธุ
มานมัสการได้ครับองค์พระธาตุอิงหังนะฮะงดงามมากเลยนะฮะ ปะเฮากันเรียบร้อยแล้วกะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่นี่เนี่ยไผมาพระธาตุอิงฮังต้องได้กินหยัง
ข้าวปุ้น
อะ
ข้าวปุ้น
แซ่บบ่
กะยังบ่เคยซิม
ยังบ่เคยซิม
มีแต่มาไหว้ซื่อๆ
มาไหว้ซื้อ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ซิมข้าวปุ้น
นี่ครั้งแรกได้ซิมงั้นเฮาไปกินข้าวปุ้นดีกว่าเนาะ
ไป
บ่ถามเอ้ยตัวแล้วบอกว่าสิกินอยู่บ่เอ้ยตัวว่าบ่ค่อยยากปานใดนะ
เรามากินกินเนาะ
เอาไปกินข้าวปุ้นกันไป โอ้นางทาอยู่แบบนะ
หน้าตา
ไปกินข้าวปุ้นกันครับเอาละครับเดินทางมาได้ครับนมัสการองค์พระธาตุนะครับงดงามมากนะฮะผมมาทุกครั้งเลยกะ ถือได้ว่าเป็นพระธาตุที่มีมนต์ขลังนะครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ อีกพระธาตุหนึ่งที่ทุกๆคน ต้องเดินทางมานมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้นะครับพระธาตุอิงหังนะ เอาไปเลยเอาไป
ยาปลา
ลองเอาไปซิมเบิ้งลองเอาไปซิมเบิ้ง
ไปซีมึงเด้อ
ลองไปซิมเบิ้ง โอ้ต้องใส่ซ้อนน้ำเอาไปเลยรูปรอ
เลย
ไปเลยไปเลยเอาไปว่างไว้เลย มาพระธาตุอิงฮังต้องได้กินเนาะ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นกับหยัง
แล้วก็ ข้าวกำ
ข้าวกำ
เลย
เขากำวันนี้
แม่น
ใส่ข้าวกำ อ๋อนี่ข้าวกำอ่ะ ข้าวกำอันนี้หยังส้มแหนมโอ้ยเอาไว้ก่อนอันนั้นน่ะ
มกเอียงนี่
ปิ้งไก่
มุกทำไม
หมูหน่อไม้โอ้บ่เอาบ่
อืม
เอาอันนี้กับเพื่อแห้งละ
เลยเลย
กับตำมะฮุงเด้
ตามหงเนาะเลยเลย
อเอาโอเค อ่ะ นี่แหละฮะเป็นไฮไลท์นะครับในการเดินทางมาที่พระธาตุอิงฮังนะฮะนะเฮาก็สิได้กินข้าวปุ้นนะฮะเอาให้เบิร์ดเด้อ เอาให้เบิร์ดเด้อข้าวเปียะไปสองตบข้าวปุ้นอีก
<laughs> เกี่ยวเพียงสองด้วย
สาวน้อย สาวน้อยไม่สาวน้อยเธอต้องกินให้หมด นะ เอาเบิ่งกันบัดนี้ อ่ะ
เลือกเอาเพชรก่อน
เดี๋ยวยาวๆก่อน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเกือบลงเนาะ
เกือบ
เดี๋ยวไม่ต้องตัวละ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสาวขมุนเมืองลาวนะครับมื้อนี้พาน้องเขามาไหว้พระธาตุอิงฮังนะครับรู้สึกเบิกบานใจเนาะ รู้สึกซุ้มซืนกระชุ่มกระชวยวะ
แม่
ชุ่มกระชวยนะเดินทางมา180กว่ากิโลเฮาก็ได้มานมัสการองค์พระธาตุเสร็จแล้วก็สิ่งที่คาดบ่ได้ที่เป็นไฮไลท์อันนี้นี่อันนี้ นี่ ที่เป็นไฮไลท์อีกอันนึงก็คือข้าวปุ้นนะครับเดินทางมานี่อย่าลืมข้าวปุ้นเด็ดขาดเลยนะฮะข้าวปุ้น
อ๋อข้าวปุ้นนี่ก็เจ้าก็จะใส่มะฮุ่งนำทุกคน
ใส่หมูหุ่งพร้อมใส่
ใส่มะฮุ่ง
ปีหัวปีใส่หัวปี มักกินบ่ มัก ฮะ เอายังเผ็ด
เอาพอดีว่าใส่กระเทียม
เอาพอดีเอามาเลย อยู่นี่ก็มีตัวนี้นำพริกแห้งเขาต้องกินคู่กับพริกแห้งเด้ เอาพริกสดบ่
พริกดิบเลย
แต่พริกแห้งนี่สิเข้ากันกว่า คุณอ่ะ หนังนี่หนังคนละสอง
นั่งเลย
คันที่เป็นคันโตกคันโตกอันนี้เป็นคันโตก อันนี้น้องแก้วตาสบายดี น้องแก้วตา
บ่สบายปานใด
น้องแก้วตาเป็นไทยใส่ไทยยมราชบ่มาแต่ยมราชเนาะเห็นเพิ่นแต่ยุยมราชอย่างเดียว <laughs> วันนี้เพิ่นมากับลูกค้า <laughs> มาลูกค้าพาลูกค้ามานะน้องแก้วตาขาเลาะ
พาเลาะ
แก้วตาพาเลาะบอกโอ้ยแต่พาเลาะเนาะ
มากับลูกค้ามื้อนี้
พาเลาะแต่เทคแต่พับไปแล้วเพิ่นนะ <laughs> ม้วนไปกับแก้วตานี่ม้วนม้วนหลายเลยเอา กะให้สักกะบุญเมืองลาวซิมให้อายเบิ่งก่อน
อ้าวมา
รสชาติเป็นจังได นี่คือ แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
ฮะใครบ่แซ่บกระบอกแม่ค้าแม่ค้า
นั่นแม่ค้าว่าบ่แซ่บแบบชักข้าวเบื่อฟาดหน่อย
<laughs> โอ้ย
แซ่บบ่มีอย่าง
ก็ต้องแซ่บอะเนาะโอ้กินก็ทั่วกินก็ทั่วเอาทั่วทั่ว กินก็ทั่วกินก็ทั่ว
ก็เอาแบบรุ่นบ่ได้ปรุงเลยทุกคนก็คือแซ่บ
<laughs> เอาลองเขาจะลองซิมเบิ่งคือกัน
มีแต่กัดมาเป็ดสลัดแซ่บเลย
เอาเป็นน้ำนะเอาเป็นน้ำเอาสดน้ำก่อนนะ สดน้ำก่อนครับ ก็เคยมากินแล้วฮะเธอหนึ่งครับ โอ้ น้ำมันบอกให้ฮ้อนเนาะติเนี่ย <laughs>
เซ่วันนี้ไม่ได้นั่งนี่นะ
น่าจะฮ้อนก็นี้จังหน่อยหนึงนะฮะน้ำรู้สึกว่าจะเย็นละ น้ำนี้มีปลาแดะน้ำ มีปลาแดะน้ำมีปลาแดะ โอ้
ฉันกินไม่ได้แซ่บดอกผมกิน
เอาวะ เอาวะเอาวะ
เลยยังบ่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใส่กระเป๋าเข้าเมือง
ฮ่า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  เอาลงนี่เบิร์ดเลยครับนี่
ว้าย
อาแก้วตา เอาไป
ว่าใส่กระเป๋าเมื่อได้บ่
วาย
อีกบ้านเฮามันแพงไง
เอา แซ่บท้องเลยเหรอกินพริกตอนนี้เนี่ยเอา ซิมี่ แซ่บท้องเลยเหรอกินพริกตอนนี้ ซิมีพริกแห้งพริกแห้งกับแซ่บได้ พริกแห้งนี่มันจะออกหอมๆเลย
อ่ะสาลองมัน
นี่ ออกหอมๆเลย พริกแห้งมันจะเข้ากับ
ลองทุกคน
พริกแห้งมันจะเข้ากับ ข้าวปุ้น ส่วนพริกสดเข้ากับเฝอข้าวเปียก ของจริงเจอของจริงแล้วบัดนี้เนาะ จริงละ
เฮ็ดปกไว้
พาสาวคำมวนมากินอย่างเดียวเลยมันนี้ กิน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 เดี๋ยวนั้นก็พาไปกินนี้ นี่แหละ แซ่บปะแซ่บได้หนิเป็นหน้าตาดิ เอาโอเคฮะ เรียบร้อยครับ มากินน้ำกันเด้อมื้อนี้พาน้องๆมาที่
แจ๊บ เข้า
พระธาตุอิงหังนะครับ
กันอีหลีเลย
กะวายพระธาตุอิงหังเสร็จแล้วก็มากินข้าวปุ้นนะฮะสั้นสีมาบ่ฮอดก็เลยต้องได้พามากินข้าวปุ้น อย่าลืมเด้อมาพระธาตุอิงหังต้องได้กินข้าวปุ้น
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ถ้าบ่กินนี้มาบ่ฮอดแม่นบ่มาบ่ฮอดเลย
มาฮอดแล้วมัน อ้าว
เคยมาเธอแล้วแก้วตา โอ้ภาพผู้บ่าวมันทั้งสองเธอได้บ่ <laughs> เอาโอเคโอเคเอาบ่มีอย่างไรเอาเช้าหน้าเฮาก็ปิดทริปมองนี้กันซะเลยนะฮะมากินน้ำกันเด้อเอาส้นๆเพื่อนๆมากินข้าวปุ้นแน่ เร็วๆเอาตอนนี้แหละเร็วๆอุ๊บไปอุ๊บ <laughs> เฮ้ยต้องชวนเพื่อนๆมากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้
ขอหยับกันแป๊บนึงทุกคน
อ เออ
เนี่ยใครที่มาไหว้พระอีห่างเนาะทุกคนก็คือ
อืม
ต้องมา กินข้าวปุ้น
อืม
นี่ก็คือแซ่บหลายเนาะ
อืม
แบบแซ่บแบบรุ่นไม่ได้ปรุงเลยก็คือกัดมักเพชรแล้วกัน
บ่ได้ปรุงเลยบ่
นี่แซ่บเลย
จำกะปิ จบเลยปุ่นอ่ะเอาให้อิ่มเด้อแบบนี้เด้อไป
ใครบ่มากก็คือพลาด
มา โอเคครับ